การแนะนำสั่งสอนเราก็ เรียกว่าเต็มภูมิของเราไม่มีข้อสงสัย ในธรรมทุกขั้นที่นำมาสอนโลก ออกมาจากหัวใจที่แน่นอนแล้วทั้งหมดเลย จนกระทั่งถึงนิพพานเราพูดโกงๆเราสอนได้ถึงนิพพาน ไม่ได้มาคุยมาโอ้มาอวดหัวใจนี้ก็เป็นสอุปาทิเสสนิพพาน มาแล้วเป็นเวลาห้าสิบหกปีนี่ละมั้ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ที่บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์ วันที่สิบห้าพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลาห้าทุ่มพอดี เป็นเวลาที่ฟ้าดินถล่มในร่างกายกับใจ ที่เป็นที่อยู่ของพิษของภัย เต็มหัวใจได้แก่กิเลสได้ขาดสะบั้นลงไปจากอำนาจแห่งธรรม ที่เป็นนิวเคลียร์นิวตรอนฟัดกันขาดสะบั้นลงไปในคืนวันนั้น จากนั้นแล้วจิตดวงนี้ก็เป็นจิตที่ เป็นมาดั้งเดิมได้พิจารณาย้อนหลังถึงตั้งแต่คราวเป็นเด็กมา เป็นเด็ก เป็นคนหนุ่มมาเรื่อยๆมาจนกระทั่งได้ก้าวเข้าสู่การบวช พอการบวชพอบวชเข้าไปแล้วเป็นความแน่นอนในศีลในธรรม จิตใจชีวิตทุกอย่างอยู่กับธรรมกับวินัยไม่นอกเหนือไปจากนั้นเลยตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ เอาจนกระทั่งเอาใจให้บริสุทธิ์เต็มเหนี่ยวแล้วก็ใช้กิริยาของธาตุของขันธ์ ตามกาลเต็มเวลาที่เหมาะสมอย่างไรก็ใช้ไปเท่านั้นส่วนจิตนี่เลยไปหมดแล้ว ไม่มีคำว่าบาป ไม่มีคำว่าบุญ ไม่มีคำว่าอาบัติสังฆาปาราชิกอย่างนี้ไม่มีเหล่านี้เป็นสมมุติทั้งมวล ธรรมชาตินั้นได้ผ่านพ้นไปหมดแล้วเหลือแต่ กิริยาแห่งความสมมุติที่มีอยู่ภายในธาตุในขันธ์ซึ่งจะปฏิบัติต่อกันเป็นส่วนรวม อะไรที่เหมาะสมไม่เหมาะสม กับ สังคมที่ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ปฏิบัติตามนั้นไปเพียงเท่านั้นเอง ส่วนจิตใจที่จะมา รับบาปรับกรรมรับอาบัติอาจีนี้หมดโดยสิ้นเชิงตั้งแต่ขณะที่กิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจ ไม่มีอะไรเหลือภายในใจ เหลือแต่ กิริยาของความสมมุติที่ครองขันธ์และนำธรรมนี้ออกไปสั่งสอนโลก เต็มกำลังความสามารถเรื่อยมาในธรรมทุกขั้นไม่สงสัยในการแสดงธรรม ท่านผู้ใดที่จะนำไปปฏิบัติก็ขอให้พินิจพิจารณา ในปัจจุบันนี้ก็มีหลวงตาบัวนี่แหละ ที่ออกหน้าออกตาการเทศนาว่าการทุกอย่างแทบจะเรียกว่าทุกอย่าง ในงานของพระที่ทำประโยชน์ให้โลกนั่น เราได้อุตส่าห์พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเต็มกำลังความสามารถของเราเรื่อยมาอย่างนี้แหละ ควรจะเป็นคติเครื่องเตือนใจบรรดาพี่น้องทั้งหลาย ไม่มีความเสียหายถ้าลงได้ดำเนินตามธรรมจนก็จนเพื่อธรรม ทุกข์ก็ทุกข์เพื่อธรรมไม่ได้ทุกข์เพื่อความล่มจม ตกนรกอเวจีอย่างนี้ไม่มีในความประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรม ให้เรายึดปฏิบัติได้ดี นี่ก็ได้นำมาเป็นคติเครื่องเตือนใจแก่พี่น้องทั้งหลาย ตั้งแต่วันเริ่มเข้าบวชนั่นแหละ นั่นแหละหลักธรรมหลักวินัยเป็นชีวิตจิตใจตลอดมาชีวิตจิตใจกับหลักธรรมวินัยกลมกลืนกันไปกับนักบวชที่เราเป็นนักบวชแล้วเรื่อยมา จนกระทั่งทุกวันนี้สร้างแต่ความดีงามทั้งหมด มาจนกระทั่งถึงเป็นที่พอใจ เรื่องธรรมก็หายสงสัยทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรที่จะสงสัยบาปบุญนรกสวรรค์จ้าอยู่ในหัวใจนี้หมดแล้ว